ค่ะเพราะว่า บางเทื่อกะ มันกับบันทอนเนาะแม่เนาะบันทอนจิตใจคนที่มาบอก นะคะหนูบอกตรงๆเด้อค่ะว่าหนูให้เลข บ่ได้แม่นปานนั้น บางงวดถือกระถือจางๆแม่บางงวดบ่ถือกะบ่เข้าเลยบ่ฮอดสุย นะคะ แล้วแต่ไผมักหนูให้เป็นแนวทางซื่อๆหนูบ่ได้เก็บเงินจักบาทเด้อแม่เด้อนะคะหนูให้ทุกอย่างหนูให้ฟรีเบิด นะคะทุกอย่างหนูให้ฟรีเบิดหนูบ่ได้ให้เสียเงินหนูใบหวยมา6 ปี หนูให้เขาฟรีหนูเฮ็ดฟรีเบิดทุกอย่างเด้อแม่หนูบ่ได้ให้เสียเงินจักบาทเขามาเอาเสียเวลาฟังหนูแน่จักหน่อย พ่อได้ว่าซื้อเลขเป็น นะคะซื้อเลขเป็นนะคะบางคนยังซื้อเลขยังไม่เป็นเลยเนาะแม่เนาะแม่นบอบางคนซื้อโอ้ยซื้อแต่บนพะนะเขาบอกบนก็ซื้อแต่บนพะนะเขาบอกลางก็ซื้อแต่ลางพะนะหาลังคนแม่นบอแม่ งวดที่แล้วใบนี้แล้วบะนี้ มาแล้ว 2,700 คนเล็บสวยป่ะแม่อันนี้ยังไม่คืออันเล็บพุทไส้แค่นี้ <laughs> นะคะอ่ะ โซ่เล็บไปพร้อม 2,800 คน นะคะชอบซื้อนะ ไม่ชอบผ่านได้เลย ในไลน์น้องปอชื่อว่าอะไรคะในไลน์ชื่อว่า ซื้อหมวยจ้ะ ห้องซื้อหมวย100เข้าไปในไลน์จ้ะบ่ได้เป็นกลุ่มเด้อเข้าไปในไลน์นะคะ เข้าไปในไลน์ไม่ต้องมาเป็นกลุ่ม 3,000 แล้วโอเคขอบคุณค่ะ3 ตัว ใครอยากตัดเล่นตัด ใครไม่อยากตัด ไม่ต้องตัด 3,100 คนดู ใครอยากได้เรคาโตนี่ นะคะให้จิ้มลิงนาไรแล้วเพิ่มเพื่อนไปเด้อแม่เด้อ ตัวที่สอง มันนานแล้วมันนานแล้วแม่เดี๋ยวปอจะเลิกปอจะให้แล้วค่ะ นี่084เลข3ตัวเด้อ084จ้าหนูให้แล้วจ้า เจ้าขายข้าวมันไก่ ผู้เด้เพิ่นอ่านแต่เมนผู้ไส้ผู้เด้เพิ่น นะคะ084ใครอยากตัดตัด ใครไม่อยากตัดไม่ต้องตัด เอาตามใจว่าง่ายๆซะ เอาตามใจ 3,500 คน นะคะ 3,500 คน อ่ะ มักสื่อเด้อ หนูให้แล้วจ้าหนูให้แล้ว ป้า 3,600 เลยติ เลข2ตัวชุดบนนะคะ หนูให้เลย8448เห็นบ่นี่8448นี่84แม่84นะคะ84ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจน้องด้วย ผู้เด้น้องผู้เด้นานว่าสันนึกว่ามันย้าย แคปหน้าจอค่ะ แล้วกดเลข นะคะอ่ะแคปหน้าจอ มาไม่ทันล่างเดี๋ยวล่างเดี๋ยวปอลงให้นะแม่กดติดตามไว้หน่อย นะคะล่างปอเม็ดล่างเดี๋ยวปอลงให้อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวลงให้ที่หน้าเพจ ไปกดติดตามกันไว้เด้อ นะคะอ่ะ ไปใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์นะคะ ใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์ให้จิ้มลิงก์เด้อไปรอในไลน์รอชุดนี้ ในไลน์อันนี้เป็นของงวดวันที่1กันยานะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดนี้จะวันที่16 นะคะติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะใครอยู่ในไลน์เดี๋ยวปอส่งให้ส่วนตัวเด้อ ผู้ใดอยู่ในไลน์นะคะ ที่ปอปักหมุดมันจะเป็นไลน์ Official นะคะเพิ่มเพื่อนเข้าไปก็ได้ค่ะถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อในนั้นได้เลย ล่างเดี๋ยวปอกดติดตามไปด้วยจ้าเดี๋ยวปอลงให้เพราะว่าแผ่นล่างปอทำหายเดี๋ยวปอจะทำให้ใหม่